สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี จัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดลพบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมกับนายจ้างลูกจ้าง และเครือข่ายแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมกันจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดลพบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ สาขาลพบุรี สอง โดยมีนายสุภกิน แวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธาน ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การบริจาคโลหิตจำนวน เก้าสิบหก คน ยอดบริจาคโลหิตจำนวน เก้าสิบ ถุง สี่หมื่นห้าร้อย ซีซี การมอบถุงยังชีพให้กับกลุ่มเปราะบาง จำนวน ยี่สิบสอง คน มีการออกบูธให้บริการของสำนักงานประกันสังคม และสำนักงานจัดหางาน จำหน่ายสินค้าโอท็อป โดยกลุ่มแรงงานนอกระบบและสถานประกอบกิจการ ได้นำอาหารและน้ำดื่มมาแจกให้กับผู้ร่วมงาน มีผู้ร่วมงานจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน กลุ่มไรเดอร์จำนวน แปดสิบสอง คน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดลพบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัด บริษัทเชอร่าจำกัดมหาชน บริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัด บริษัทเบอร์รี่ไดนาพาร์ทจำกัด บริษัทสหฟาร์มจำกัด ลพบุรี บริษัทต้นแบบวิศวกรรมจำกัด บริษัทดิคอนโปรดักต์จำกัด บริษัทบีฟู้ดโปรดักต์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็ม จำกัด โลตัสสิงห์บุรีท่าวุ้ง บริษัททรัพย์ทิพย์จำกัด บริษัทไทยสันฟีดไทยแลนด์จำกัด บริษัทคาร์กิลมีทไทยแลนด์จำกัด บริษัทซินเจนทาซีดไทยแลนด์จำกัด บริษัท สามเอ พลาสติกจำกัด บริษัทสุธารสอินทิเกรชั่นจำกัด บริษัท เอ็น เอ็ม บี มินิแบร์ไทยจำกัด โตโยต้า สุรินทร์ออมย่า บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น จำกัด บริษัทแซนด์แอนด์ซอยอุตสาหกรรมจำกัด บริษัทบางกอกรับเบอร์ดีเวลลอปเมนต์เซ็นเตอร์จำกัด คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ